โอเคนะครับผม ก็ ตู้นะ
ไซโล อยู่ อยู่อู้
ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ก็
งบประมาณ จิ๋วนะครับไปยังทันครับปลาไซโลนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณสักสองข้อมันเหมือนเดิมครับก็
นี้ก็จะทำพยายามจะทำ
ต่อคู่นี้สามารถสั่งได้นะครับตรอกดล channel นะครับผม
เพื่อนกขาทาง สวัสดีครับผมนานาที่เข้ามารับชมนะครับผม ผมก็ไม่มีคลิปจะลง <laughs> ก็เลยมา ดูนกกระทาพอดีก็เลยอัปเดตนกกระทาให้นานาดูหน่อยครับผมว่านกกระทานะครับผมตอนที่ผมอัปเดตตอนนั้นคือนกมันยัง เป็นผมเพิ่งเพาะครับผมตอนนี้ก็ไข่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมเก็บไว้เจ็ดสิบตัวนะครับผมผมเอาออกไปประมาณสัก ร้อยกว่าตัวร้อยยี่สิบตัวมั้ง ผมก็เก็บไว้สัก เจ็ดสิบตัวก็พอครับผมเพราะว่าของผมเจ็ดสิบตัวก็หมดเดือนละถุงนะครับผมปาไปดูกันเลยครับผม ว่าเป็นยังไงบ้าง ผมก็ของโรงเรือนผมจะย้ายนะครับผมยังไม่ย้ายนะ ผมก็ใช้เป็น กระเบื้องบังแล้วก็กันลมด้วย ไอ้ ผ้าสแลนมั้ง เขาเรียกสแลนแล้วเนาะผมก็นี่ครับ ยังไม่กวาดขี้เลยจะกวาดมันนี่นะครับผมก็นกก็ สุขภาพแข็งแรงดีนะครับผม จะให้ดูนกดูนกครับผม นี่ครับผมผมก็จะแก้นะครับผมเพราะว่าจะแก้ใหม่ครับผมที่ให้น้ำผมจะเปลี่ยนเป็น ให้อาหารไปอยู่ข้างหน้านะครับให้น้ำไปอยู่ด้านข้างนะครับพอดีผมจะแก้ใหม่เพราะว่า ผมจะย้ายโรงเรือนใหม่ให้ มันชิดกับผนังเลยนะครับผมอันนี้คือ ประทังไปก่อนเพราะว่า ผมทำตอนนั้นหาโรงเรือนไม่ได้เนาะผมก็ลองเลี้ยงแค่ทดลองนะครับผม มันแค่ทดลอง ผมก็ทดลองเลี้ยงมา อันนี้ก็เข้าเดือนที่สามแล้วครับเข้าเดือนที่สี่เข้าเดือนที่สี่แล้วครับผมเพราะว่า เริ่มเลี้ยงก็ปีใหม่เนาะ เริ่มเลี้ยงปีใหม่กันนี่ก็เข้าเดือนที่สี่แล้วครับผมนี่ครับนก นกเจ็ดสิบตัวครับใส่แค่กรงละสิบเจ็ดสิบแปดตัวประมาณนี้สิบเจ็ดตัว สิบแปดตัวครับใส่แค่กรงละสิบแปดตัว ประมาณนี้ครับผม นกก็ไข่นะครับผมอันนี้ก็นกเจ็ดสิบตัวครับเฉลี่ยก็หกสิบเจ็ดสิบเอ้หกสิบห้าสิบครับผม ประมาณนี้ครับผมเช้านี้ได้ห้าสิบ ห้าสิบสามฟองห้าสิบสี่ฟองแต่ช่วงแดดจัดๆนี่คือ drop มาเลยครับเหลือสี่สิบสาม สี่สิบครับ แต่จะจัดได้สองสามวัน สี่สิบประมาณนี้ครับผมนี่ครับไข่ จะให้ดูไข่นะครับผม อันนี้สองวันนะครับผมร้อยกว่าฟอง ร้อยกว่าฟองสองวัน ประมาณนี้ครับผมผมก็ จะทำให้มันทึบๆหน่อยนะครับปิด ปิดให้สนิทนะครับผมเพราะว่า คล้ายๆว่า นกกระทานะครับมันเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบแสง จัดนะครับผมมันไม่ชอบแดดจัดๆมันไม่ชอบที่โล่งๆนะครับผมผมก็เลยทำแต่ให้อากาศถ่ายเทนะครับผมก็เลยใส่ผ้าสแลนไปมันก็โอเคครับ กัน ลมได้ระดับหนึ่งกันแดดได้ระดับหนึ่งครับผมแล้วก็ ส่วนข้างๆนี้ก็เราก็ปิดก็ได้ไม่ต้องเป็นเปิดก็ปิดครับปิดไว้ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอากาศมันจะถ่ายเทด้านล่างครับผมนี่ครับ นกก็มีแต่ไซส์ <laughs> เกือบสองขีดอะสองขีดกันหมดแล้วแหละนก นกก็ไซส์เกือบสองขีดครับผม อาหารก็จะเป็น นกกระทาไข่นะครับผม ตอนแรกผมก็ เพื่อนผมก็ลองเขาบอกว่าเลี้ยงใส่ ให้อะไรก็ ให้ไก่ไข่ก็ได้หัวอาหารไก่ไข่ครับผมมันจะถูกนะสี่ร้อยสิบบาทมั้ง ชื่อของเบทาโกก็สี่ร้อยสิบบาทครับผมแต่ หัวอาหารนกกระทาที่อยู่ประมาณสักร้อยร้อยห้ามั้ง สี่ร้อยห้าสี่ร้อยหกสี่ร้อยเจ็ดเนี่ยผมไปซื้อร้านนี้มันแพงนิดหน่อยสี่ร้อยแปดครับผม แต่ไม่เป็นไรครับแพงก็ซื้อครั้งเดียว ก็ประมาณนี้ครับนี่นกกำลังออกมากินเลยครับผม ให้อาหารให้น้ำก็ฝั่งนี้เดียวกันครับแต่ ข้อเสียนี่ครับให้น้ำกับให้อาหารที่เดียวกันมันจะสกปรกหน่อยน้ำมันจะสกปรกมันไม่ค่อยสะอาดนะครับผม จะแก้ใหม่อยู่เดี๋ยวรอทำกรงใหม่อีกรอบครับผม นี่กรงที่เราทำไปรอบนั้นคงจะไม่เห็นนะครับเพราะว่า เราแค่ทำตอนมันขุนเนาะ ตอนทำขุนอยู่กำลังอนุบาลอยู่พอ ออกมาเป็นนกแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอัปเดตเลยครับผมเพราะว่า ไม่มีไอไปทำอย่างอื่นอยู่นะครับผมนี่ก็กลับมาดูแลครับผมช่วงว่างๆเนาะก็เลยมาลงคลิปให้ดูครับ นกกระทาครับ แล้วก็ ผมจะพูดเรื่องปัญหานะครับผมตั้งแต่มันเพิ่งลงมานะครับปัญหานะครับนกกระทานะครับคือ มันจะไข่ของผมนะผมลองดูแล้วมันจะไข่ช้ากว่าของเขาของเขาสี่สิบห้าวันไข่ใช่ไหมผม ผมซัดต่ำๆเลยนะ ต่ำๆมาหกสิบวันของผมหกสิบวันโผล่มาหนึ่งฟองอะเริ่มทยอยไข่ของผมหกสิบวันนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผมของผมหกสิบวันเลยนะถึงจะไข่ ของเขาเขาว่าสี่สิบห้าวันไข่เลี้ยงยังไงวะ ผมก็ให้นะครับหัวอาหารขุนกันอ้วนตับเลยแหละแต่มันไม่ไข่นะครับผมมันจะมาไข่ช่วงหกสิบวันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องให้เยอะครับให้ประคองประคองมันมาไว้ ก็ถ้าลดลดเขาเรียกอะไรลดค่าใช้จ่ายเนาะก็ซื้อลำซื้อลำถุงหนึ่งครับผม ประมาณห้าร้อยเอ้สามร้อยบาท สามร้อยบาทแล้วก็ซื้อ หัวอาหารไก่ เนื้อนะครับหัวอาหารไก่เนื้อก็สี่ร้อยเก้าสิบ ก็จะเป็นประมาณเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยก็ถ้านกสองร้อยตัว เจ็ดร้อยถ้านกสองร้อยตัวมันจะอยู่ได้ประมาณ เกือบสองเดือนอะ สองร้อยตัวเกือบสองเดือนครับผม ถ้าช่วงถัดจากเดือนแรกปุ๊บพอเดือนสองมันจะเริ่มเปลืองนะครับผมผมแนะนำถ้าจะอยู่ตัวนะครับผมผมแนะนำเลย ลำ ลำสองถุงครับหัวหารสองถุงผสมกันครั้งเดียวครับผมรับประกันเลยตอนโตจบเลยครับเปลี่ยนหัวหารตอนนั้นเลยถ้าสุดนั้นก็คือ ถ้านกเนื้อก็ถอนได้เลยครับถ้าไม่ใช่นกเนื้อก็ เป็นนกไข่ก็ยัดอาหารไข่ได้เลยครับผม ประมาณนั้นน่ะ ไข่แน่นอนครับผม นี่ก็เดี๋ยวรอสักพักครับผมทำโรงเรือนเสร็จทำกรงเสร็จก็จะเอามาขุนใหม่เอามาขึ้นใหม่ครับผม เดี๋ยวจะจับนกให้ดูมั้ยเนี่ยนี่ ให้ดูนะครับนี่ก็รางไข่แต่ผมทำรางแคบไงครับผมที่จริงอ่ะผมจะ ที่จริงผมจะทำลึกเข้าไปนะครับผมนี่ครับ นี่ครับตอนแรกผมจะทำ นี่ผมผมมาแปะนี่ไงแต่ก่อนผมจะแปะข้างในไง พอผมเปลี่ยนปุ๊บมันก็เปลี่ยนไปหมดเลย แก้ใหม่ก็ได้ครับไม่เป็นไรแต่ผมไม่แก้หรอกเอาไว้อย่างนี้แหละให้อาหารก็ให้ด้านหลังนี่แหละ แก้ใหม่ก็แก้แป๊บเดียวครับผม เอาขอดูหน่อย เป็นยังไงกันบ้าง ให้ดูกันไหมเนี่ย นี่นะครับผม เปิดให้ดูว่าขนาดนกเท่าไหร่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครี เดี๋ยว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  นี่ครับข้างในกรงก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นกก็จะมีแต่ไซส์เดี๋ยว นี่ครับผมเทียบกับมือครับ คือกำเต็มมือครับนี่ตัวตัวเมียนะครับผมแต่ไม่มีดอกนะครับผมแต่คางท้อง อาการดูนะครับนี่ครับนกตัวเมีย ประมาณคือตัวนี้มันจะดูยากนิดนึงครับตัวนี้ โอ้ตื่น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  จะดูยากนิดนึงคือมัน มันไม่มีดอกไอเขาเรียกอะไรว่าสร้อยสร้อยนะครับผมแต่ตัวนี้คือ คือมันยังไงนะ มันคางไม่แดงนะครับ คือเป็นตัวตัวเมียนะครับผมแล้วก็ดูฟังครับเลี้ยงมาสัก เดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆครับผมประมาณสี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบวันครับ ตัวผู้มันจะเริ่มขันนะครับผม สี่สิบห้า สี่สิบวันตัวผู้มันจะเริ่มขัน พอ ขันแล้วเราก็ทยอยจับแยกนะครับผมแยกออกเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า ผมก็คัดออกเรื่อยๆครับ ผมคัดจนเหลือตัวผู้ตัวเดียวมันเป็นตัวผู้เผือกนะครับตัวเผือกผมก็เลยเก็บไว้นี่นี่ นี่ครับขี้ตัวตัวผู้นะครับ นี่ครับผม เห็นไหมนั่น ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆแบบ ฟองสไลด์นะครับฟองสไลด์นะ ใช่ไหมข้างบนไม่มีนะครับผม ไม่มีนะครับผมเป็นฟองสไลด์นะครับทางนี้ก็ไม่มีนะ จะมีแค่ตัวเนี้ยนี่ครับ มันจะเป็นฟองเหมือนฟองสไลด์นะครับแต่ มันจะแห้งช้าน่ะ ประมาณนะครับผมตัวผู้มันมีแค่ตัวเดียวครับ ผมเก็บไว้เฉยนะ แต่ส่วนมากผมไปเอาไข่มาผมก็ไปเอาแต่เขามา ผสมกันนกก็สมบูรณ์ดีนะครับผม นี่ครับดู ช่วงนี้กำลังวุ่นวายตกใจสักหน่อย <laughs> ก็มีแค่นี้นะครับผมก็มาอัปเดตแค่นี้ครับผม นกกระทาก็เลี้ยงง่ายนะครับผม เลี้ยงง่ายแต่ ปัญหาคือขายยากขายยากนิดนึงครับขายไข่ ขายไข่ก็ขายยากถ้าคนขยันขายก็ขี่วิ่งแป๊บเดียวก็หมด ของผมก็ออกสองวันร้อยสองวันร้อยครับผม ก็ปิดไป ฝากกันด้วยครับใครที่จะเริ่มเลี้ยงนะครับทดลองเลี้ยงก็โอเคครับนกกระทาให้ผลผลิตโอเคนะครับผมไม่แย่จนเกินนะ ฝากไปด้วยนะครับ